ต้มอึ่งใส่ใบมะขามน้อยใส่ข่าอ่อนพี่น้องจ๋ารอบที่สามของปีบ้าน เอฟ ซี แพทนะฝนตกพี่น้องจ๋าบ้านแพทคือฝนบ่ตกบ่นี่พี่น้องจ๋า เอฟ ซี แพทก็เลยแบบว่า มีอึ่งไข่อีกแล้วว่าซั่นพี่น้องอันนี้แจ่วส้มพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้าเบิดสุขุสุคนเนาะจ้ามากินนำแพทพี่น้องโอ้ย กินต้มอึ่งพี่น้องยามเที่ยง อืม แจ่วส้ม ตัวน้อยๆแต่ว่าไข่เบิดซุโตพี่น้องเบิ่งนะ พัว เห็นบ่นี่พี่น้องอืม กำลังมัน อืม พี่น้องเอ้ย โคตรแซ่บเลย อืม อึ่งงามเนี่ย บ่มีขี้อะ เบิ่งนะ ตัวน้อยๆแต่ไข่เต็มท้องอ่ะพี่น้องอืม สุดยอดเลยจังซี้ อือ พี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ะพี่น้อง อืม สุดยอดเลย อืม อืม อืมน้อง ลงนะ อืม สุดยอดของแซ่บ ภาคอีสานบ้านเฮา โอ้ยฮ้อนพี่น้อง อืม อืมมันจ่วยๆ แซ่บแฮง อืม อืม ตัวใหญ่แฮงเออบ่แม่นไข่หลายแฮงตัวน้อยๆแต่ว่าไข่นี่หลายเต็มท้อง พี่น้องเอ้ยอืมอืมอืมมันจ่วยๆอืมเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยโอ้ยคิดฮอดหาพี่น้องเด้จ้ะมาเด้อจ้ะมากินนำกันพี่น้องเอ้ยสุดยอดความแซ่บพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยอือหือปวนไข่เต็มท้องอยู่เว้ยพี่น้อง นี่ล่ะของมันแซ่บอ่ะพี่น้องเอ้ยอืมอืมต้มเปื่อยแห้งมื้อพี่น้องอืมแซ่บอืมอืมอึ่งมันออกมาจากอั่นเบ้ามาใหม่ๆบ่หาไม่ขี้ใส่เลยพี่น้องอืมสุดยอด อึ่งย่างพี่น้องบ่แซ่บเท่าอึ่งเผาเด้ อึ่งเผาหือ แพทบอกเลย โคตรแซ่บ แต่ว่ากระดูกเพิ่นสิแข็งเนี่ย แต่ว่าก็แซ่บพี่น้อง อืม ต้องเบิ่งดีๆ กินอึ่งบ่กินหัวนะพี่น้อง อืม อืม อร่อย อืม อืม พี่น้องจ้า โตบักใหญ่ ตัวนี้แฮ่งโตใหญ่ เบิ่งเนี่ย ใหญ่แฮง ความแซ่บ มันจ๊วยจ๊วย อึ่งยามเนี่ยพี่น้อง มันอีหลี อืม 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 สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยต้ม อึ่งโลนึงเด้นี่พี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องจ๋าสุดยอดเลย เว้าเรื่องแซ่บนี่บาดโธ่ เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า